หมอท็อป นายแพทย์ณัทธร นฤปเวศม์ แพทย์อเมริกันบอร์ด ด้านศัลยกรรมปลูกย้ายเซลล์รากผม Diplomate of the American Board of Hair Restoration Surgery แห่ง The Skin Clinic แพทย์ที่ได้รับการยอมรับในวงการปลูกผมแห่งประเทศไทย และในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ คุณหมอยังได้รับเกียรติเป็นแพทย์คนไทยท่านเดียว จากสาขาการปลูกผม ที่จะไปเป็นวิทยากรในงานประชุมวิชาการด้านผิวหนัง และความงามระดับนานาชาติ ณ สาธารณรัฐฝรั่งเศส ล่าสุด หมอท็อป นายแพทย์ณัทธร นฤปเวศม์ แห่ง The Skin Clinic แพทย์ที่ได้รับการยอมรับในวงการปลูกผมแห่งประเทศไทย คว้ารางวัลที่สุดแห่งปี Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสาม หากใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผม สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่ The Skin Clinic
ครับ สวัสดีครับ นายแพทย์ณัฐธร นฤปเวศนะครับ แพทย์ศัลยกรรมด้านการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับ
พันตำรวจเอกหญิงอภิรดีปราสาททรัพย์นะคะ เป็นภรรยาของหมอท็อปค่ะ
ก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติ แล้วก็ตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ความพยายามตลอดมาเนี่ย ยี่สิบ ปีทางด้านการปลูกย้ายเซลล์รากผมเนี่ย วันนี้ที่ได้รับรางวัลจากทางคณะกรรมการนะครับ ทาง The Skin Clinic นะฮะ เราเชี่ยวชาญทางด้านการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะฮะ โดยที่เป็นศูนย์ปลูกผมยาวแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเราก็จะเปิดเป็นโรงพยาบาล ซึ่งรักษาโรคทางด้านเส้นผมเฉพาะทางโรคเส้นผมอย่างเดียวเลยนะครับ โดยทางเราเนี่ยได้แผนไว้ว่าปีหน้าเนี่ยได้ความร่วมมือจาก London Academy นะฮะ จากทางที่ประเทศอังกฤษนะฮะ ได้ทำความตกลงและก็ร่วมมือกันที่จะ training แพทย์นะฮะ เพื่อให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็น hub ของการปลูกย้ายเซลล์รากผมเลยครับ ในส่วนของ The Skin Clinic เนี่ยปกติแล้วการปลูกผมเนี่ยมันจะต้องมีการโกนผมด้านหลังนะฮะ คราวนี้ทางศูนย์ของเราเนี่ยเป็นศูนย์ปลูกผมยาว คือจะไม่ต้องโกนผมเป็นแบบดั้งเดิมอีกต่อไปแล้วนะฮะ ก็คือสามารถปลูกผมแล้วเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เลยตามปกตินะฮะ ซึ่งตรงนี้ฮะเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า game changing ของการปลูกผมเลยครับ ในส่วนของของเราเนี่ยฮะสิ่งหนึ่งที่เราทำมาตลอดเลย ยี่สิบ ปีเนี่ยก็คือว่าเราจะดีใจระดับที่หนึ่ง ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการแล้ว เราได้ยอดขาย แต่ดีใจระดับที่สองเนี่ยคือเราหลังจากเราทำการศัลยกรรมให้กับคนไข้หรือว่าลูกค้าเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วแล้วคนไข้เนี่ย มีความยินดี แต่ท่อนสำคัญสุดท้ายเลยฮะที่เราจะดีใจมากที่สุดเลยเนี่ยเป็นท่อนที่ว่าคนไข้หรือว่าลูกค้าเนี่ยบอกต่อและพาเพื่อนมาฮะนี่คือการตลาดที่เราทำมาตลอด ยี่สิบ ปีครับ